อ่าน้ำเมเด้อกำลังกลับ
สวย
สามารถโอ้
สวัสดีครับ
ตอนนี้คือว่าอยู่เพชรบูรณ์อยู่
ป๋าดาก Official ในวันสบายสบาย
กลับก็ลูก
นะครับ ในวันสบายสบายกับครอบครัว นะครับ กับครอบครัว ก็ เห็นเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดป๋าดากก็ว่า ป๋าดากยังงงๆอยู่นะวันเกิดกูตอนไหนวะ นะครับก็ สส นี่สสน้องจอก มานะครับสสน้องจอกมานะครับก็ ลูกสาวมาจากกีบหมู มาจากกีบหมู รู้จักไหมครับกีบหมู อันนี้คุณแม่บ้านนั่งยิ้มปุยิ้มปุ้ยอยู่นะ แล้วก็ ลูกสาว
ของร้านเค้ก
เออลูกเจ้าของร้านเค้กก็กำลังจะจัดเตรียมอยู่ <laughs> ดีใจดีใจ ไม่รู้ดีใจอะไรก็ไม่รู้หรอก มันปลื้มในใจ เนาะ ไม่ว่ากัน คนเรามันมี ความสุขก็ประมาณนี้แหละนะแก่ตัวมา ลูกเต้ามาลูกหลานมา มันก็เป็นความสุข ในใจ <laughs> สักครู่นะครับ
แม่แม่ไปทางนู้น
แม่ไปทางนี้สิมาแมวทางนี้ก็แม่
เขาจะถือเปล่า เขาจะทำร่วงไหม ไม่ร่วงหรอเอาเอาเขาถือก็ได้อ่ะ
เขาตื่น
ร้องเพลง
ดีๆอ่ะดีเลยอ่ะโอเค
ร้องเพลงหรือยังครับ
เอาบอย Happy Birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
ปาดาโคตรภูมิใจเลยอะยังดีใจเลยปาดา
Happy birthday
กูยังดีใจเลยลูก
to you
เป่าหรือยังเนี่ย เป่าหรือยัง
บอกบอกปู่ว่ายังไง
บอกปู่ว่าไงครับ
ขอขอให้ปู่อะไร
ขอให้ปู่มีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ร่ำร่ำรวยรวย
ครับผม พูดแรงๆหน่อยพิมพ์จะได้เข้าไมค์ให้ปู่
เออ
เอาไหม
เอามาให้ปู่อะไรนะ
เอา มาพูดใกล้ๆที
ให้ปู่อะไรนะ
พูดแรงๆพูด
อ่ะวัน
ดัง
two three start
ขอให้ปู่แข็งแรงร่ำร่ำรวยรวย
ๆครับผม เป่ายัง
Happy birthday to you เป่า
ปู่ปู่โอ้
เป่าปูหน่อยเอ้าโอ้
ย
ถือไว้ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
นะ
คุณพ่อถือเอาเค้กแล้ว
ปู่ยังดีใจเลยอ่ะ
นี่จะไม่ถึง
มีความสุขที่สุดเลยวันนี้
ดูกล้องมาแล้ว
อ่าทีนั้นเอง
ถือ
แต่บุยบุย
ก็ เป็นวันที่มีความสุขอีกวันหนึ่ง สำหรับ คนมีอายุไม่ใช่คนแก่นะฟังให้ดีคนมีอายุ
คนเกิดโดน
คนเกิดนานนะครับ คนมีมีลูกมีหลาน นะมาอวยพร เล็กๆน้อยๆจัดงานวันเกิดเล็กๆน้อยๆในครอบครัว ก็ทำให้มีความสุขแล้วนะครับนี่ วิ
เออ
เบเกอรี่
ไปทำก่อน
นะครับวิเบเกอรี่หนองจอกแนะนำนะครับแนะนำเลย ร้านนี้เขา อย่างนี้จริงๆนะครับ สำหรับใครที่ เข้ามาที่เห็นก็ลอง search เข้าไปนะครับเอา ว่าไงล่ะลูก
อืม
นะ
พูดกับแมว
ก็ search เข้าไปดูนะครับว่า
ต่อเบอร์ไหนบอย
หวีเบเกอรี่หนองจอกนะครับ
ได้เหรอพรุ่งนี้ไม่
แข่งได้แข่งได้ทุกสนาม
พรุ่งนี้เช้าไปย่าทำไป
ไม่ได้โม้ ไม่ใช่สมรักไม่ได้โม้แข่งได้ทุกสนามนะครับอร่อยจริง ไม่จกตานะครับก็วันนี้เป็นวันเกิดของป๋าดาก ก็อยากจะ มีคำพูดคำกล่าวนะ ขอบคุณ นะครับขอบคุณลูก
เสร็จของปลาด่างเนี่ยโมอย่าเพิ่งเอามือออกไปก่อน
ลูกๆแล้วก็ ลูกๆอีกนั่นแหละนะที่มาเติมเต็มนะ
เออ
เติมเต็มในหัวใจให้ กระชุ่มกระชวยนะครับ เติมเต็มในหัวใจให้กระชุ่มกระชวยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะ
เอา
หกสิบ
เขาไปคิดทำมือตอนเหมือนมัน
อ่า
กินอะไรดี
sixty-five
เอาจะกินอะไร
sixty-five year sixty-five year
นั่งแรงเกินเหรอ
ago นะครับ sixty-five year ago
ไปไป
เอาอัน
สำหรับปีนี้นะครับก็ถือว่า
นั้น ใช่
แก่ยังก็แก่ นะครับในอายุแต่ว่าในจิตใจก็ยังไม่ค่อยอยากจะแก่
ว้าว
นะครับก็ยังอยากจะมีความสุขกับลูกกับหลานไปเรื่อย
ระวังไฟนะ
ขยับออกก็ได้โอ้
เอาแค่
นะครับ
ถือไว้ก่อน
sixty-five years ago มันก็เป็นเวลาที่นานพอสมควรอยู่เพราะว่า
เออไฟสวยเนาะมันจะเป็นสีตามไอ้นั่นเลย
มันก็มีหลายคนหลายท่านนะครับ
กินหน้าไปก่อน
อันนี้
กินหน้าไปก่อน
มันเดินทางมาไม่ถึงแก่ นะ
ไม่กินเค้กเหรอกินน้ำไหม
ก็ มันก็มีหลายคนหลายท่านที่เดินทางไม่ถึงแก่เพราะฉะนั้นอย่าอย่าว่าอย่าว่านะครับ
เบื่อเหรอ กินไหมเนี่ยกินกินสิ
อย่าว่าแก่ เอาว่าให้เดินทางมาถึงแก่ก่อน ให้ได้เงินหลวงก่อน นะ ให้ได้เงินหลวงก่อนมันจะได้สบายใจนะครับ
กินยาวจัง
นู่นก็แก่นี่ก็แก่ไม่ใช่
เรียกไหมครับ กินนิดนึง
เดินทางให้มันถึงแก่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ นี่ อาหารการกินก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าถือว่า
หมดแล้วเบิดแล้ว
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
หมดแล้ว
ลูกเต้ามาก็ ก็ประมาณนี้ก็กินกันสบายๆนะครับมันก็ ในครอบครัว ครอบครัวเล็กๆของป๋าดาก Official นะครับครอบครัวเล็กๆของป๋าดาก Official ก็จะทำให้ นะ
ว่าน่ะอ่านได้
ไหนครับ หลานผม หลานผม หลานชาย
สวัสดีครับยัง
หลานชายผมครับ หลานชายผมครับนะน่ารักนะเก่งมากเรียนเก่ง เรียนเก่งเรียนเก่งเรียนเก่ง
ติดตาม TikTok ได้ที่
ติดตามที่ต่อได้ที่ไหนลูก
น้องขุนเขา
น้องขุนเขาครับ ติดตามที่ต่อกับน้องขุนเขาด้วยนะครับนะน้องขุนเขา ก่อนอื่นก็ติดตามปู่ด้วย
ดาว TikTok
นะติดตามปู่ด้วยใน YouTube ช่องป๋าดาก Official
ไม่ต้องติดตามปู่ก็ได้ติดตามของคุณเขาก็ได้
เออนะครับอุ้ยมันมาโปรโมทเถอะเนาะ
โปรโมทอุ้ยเบเกอรี่กับพ่อแห้งเหรอวะเจ๊
โปรโมทอุ้ยเบเกอรี่แล้วนี่ก็นั่นแหละเอาจริงๆแล้วจะทำแบบที่พ่อว่าแหละ
ไม่ได้กินข้าวโปรโมท
เพราะว่ามันเป็นความตั้งใจของพ่อที่พูดที่คิดไว้ในใจตลอดเวลาว่าจะทำยังไง เราถึงจะขยายฐานให้มันได้มากกว่านี้นะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณจากป๋าดาก Official พบกันใหม่คลิปหน้า
ตอรี่นะ
นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิป
ตกแต่ง
อ่า birthday
ก็นี่ไงก็แต่ง
นะครับของป๋าดากนะก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มีอะไรแต่งมา